<coughs> หากใครมีเวลาเล่น Dead by ที่ไม่เพียงพอ หรือเก็บแรงสูงไม่ค่อยได้ ให้ผมช่วยคุณสิ โดยเพียงแค่สมัครสมาชิกขั้น สอง ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเก็บเลเวลเก็บขีด แล้วก็ไม่บิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นใน Steam หรือใน Discord นั่นเองครับ ถ้าใครสนใจสมัครได้เลยนะครับ ได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ไหม เสียงลูกชายผมทำเองแหละ เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กอะ โอ้มีคนเอาท่อเกิดบ้านใหญ่ครับ เนี่ยรันไหวปะด่านนี้ มันใหญ่เกินไปอะ ลองดูแล้วกัน ตีนี้ไม่น่าจะตึงมากใช่ปะ ไม่คุ้นชื่อสักคนเลย คนที่พร้อมจูผมบอกให้ผมไม่ไล่ครับ อยากเก่งก็แค่ไม่ไล่คนที่พร้อมจูแค่นั้นเอง เปิกนก เปิกนกกัดไม้โอ เค ตีทิ้งครับตีทิ้งอย่างเดียว เช็ดแล้วทิ้ง เอาเป็นเพลงเลย โอ้หน้าต่าง ไม่ชอบเลย โอ้ย อืม นะครับมีคนปั่น ระเบิดสองรอบลดไปสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย คนที่ชื่อไฟลุกโชนนี่เมื่อวานก็เจอเนี่ย ดีจ้ะ ไปมา thank you บอ คิดแอนรันที่แท้จริงครับ จับเครื่องมาหน่อยไหม ไม่จับ ก็มอบซะ เปิกนกอะ ล้มไหนวะล้มนี่ เจอตีนี้เมื่อกี้เล่นเดอะเลดเหมือนกันน่าจะหลอนแล้วมั้งอ้าวแล้วผมเล่นเฮียรันด้วย เฮ้ <laughs> บอยมานี่มา น่าจะหลอนจริงแหละ เอาไม่มีคนปั่นผมนึกว่ามีคนปั่นเนี่ยมันปั่นอะไรเยอะนึกว่ามีสองคน คนเดียวเหรอ บ้ากะ บ้ากะขนาอย่า ไม่ทันโดนหน้าต่างดึง เห็นไหม โซนนี้ไปก่อนครับจนกว่าจะมีคนนึงอ่าเห็นไหม โอ้ยปั่นได้เยอะเนี่ยจะสามเครื่องเลยครับที่เขาปั่นน่ะ ผมต้องซ้ำว่ะไม่ซ้ำไม่ได้อะ จะเสร็จเกือบสามเครื่องถ้าผมไม่กระทืบตอนตั้งแต่แรกอะ เป ผมไม่ให้เข้าไปเป็นแปลเทพครับ ให้เขาจำกัดอยู่แค่นั้นอะเพราะไม้ตรงนู้นก็เปแล้วไอ้ตรงหน้าผมอะ เขาเล่นตรงไหนไม่ได้ถ้าผมไปตามเขาใช่ปะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปเล่นตรงแมทเทพ สเต็ปตู้สเต็ปยาบายัน ตั้ง เอฟ โอ วี ตรงไหนครับอยู่ในควบคุมครับต้องออกเกมนะครับต้องเล่นให้เกมให้จบก่อนถึงจะตั้งได้นะ ไอ้หน้าล็อบบี้ครับ ไม่ใช่คนเดิม มีชาวกล้วยสองคนนะอูแว ผมเฮียรันก็ไม่ได้ด้วยฮิวไวเอ็นดี เอาไงดีว่าสามเครื่อง ด่านไม่ดีอีกผมได้มาผมซวยตั้งแต่ได้ด่านแล้วนะ เธอเครื่องนะ จะรู้ใครปั่นไหน โอ้ไม่มีใครปั่นเหรอหรือกด skill check มันวะ นี่เสียงคนวิ่ง ซ้ายขวาวะหูฟังผมเพี้ยนอ่ะ เซ็ง อยากเป็นสปอนเซอร์หูฟังเลย เขาจะได้แค่แมตช์นี้ครับ เขาไม่ไป โอ้ โอ้ไม้บานเลยขอบขอบอย่างนั้นอะ ทำไงได้วะเนี่ย ไม้ตรงนู้นก็มีอีก ทำไงดีวะด่านมันแย่ครับ ผมเดินทั่วไกลขนาดไม่ได้อะด่านมันใหญ่ไป มันต้องด่านกลางๆแบบเล็กๆอะจะเลยจะเก่ง คืนนี้ก็ทืบไปแล้ว ยัง ทันไหมวะ ต้องทันแหละ โอ้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอตีแผลหนึ่ง เนี่ยเหลือเครื่องเดียว จี้สัส ปั่นเร็วมาก เขาเหมือนแบบปั่นเป็นเครื่องเครื่องไปมันเลยเหนื่อยครับ ด่านใหญ่ไปด้วยนะกว่าจะผมจะไปถึงอะ หิวปะไม่หิว เออ เออ บล็อกก็บอได้ บล็อกก็บอได้ บอได้ใจนางขอคนหนึ่งก็ได้มา ไม่โดดหรอกมั้งอุ้ยโดดว่ะผมซาหลอกแล้วนะ กัดไม้ กัดไม้นกสองคนเลยอะเหมือนกลัว perk ไอ้เพื่อนแท้ของชักกี้อะ มันเป็น perk ที่แบบปราบปราบได้ไง ทันปะวะ โอ้ไม่ทันเนี่ยเซ็งไหม อืม โอ้ ได้คนเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคนปั่น แต่น่าจะออฮิวกันอะ เคลียร์พื้นที่ก่อนแล้ว เออ ต้องมี perk ซาดาโกะอยู่ก็ลดไวอยู่ละ เปไปแล้วตรงนี้ เห็นปะมันจะไปฮิวฮิวฮิวกัน เราได้โซนบนหมดเลยเนี่ย เครื่องครับ เครื่องเดี๋ยวนี้ผมเรียกว่าบนนะ เหลือสี่สิบครับ อยากนะ ตอนนี้ ต้องตีได้นะสักแผลหนึ่งอะ ยังก็ต้องแผลหนึ่งครับ แล้วก็กระทืบเครื่องครับเครื่องนู้นก็จะระเบิดถ้าปั่นไฟอยู่อะ เห็นปะ โอเคเสียไปครับไม่เป็นไร นะถ้าเขาฝืนปั่นแล้วแบบเจ็บอย่างเงี้ย บอกเลยมีโอกาส จากแปดสิบเหลืออยู่ยี่สิบครับโซนไปเรื่อย ถ้ามันเป็นด่านเล็กๆอะเราบีบบังคับได้มันเราจะเก่งมากแต่ถ้ามันกว้างไปเราไม่เก่งเลยอะ เห็นปะมันเป็นการบังคับจัดแล้วตอนนี้ ทำไมหน้าจอพี่กว้าง เอฟ โอ อี ปรับตรงไหนครับปรับตรงเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะแป๊บนึงนะครับ ขอเล่นก่อน ชิวๆตอนนี้ออกเฟสเลยก็ได้ เผื่อมีคนมาเทรดครับ อ่าเขาฮิวแล้ว เดี๋ยวเพื่อนคนที่ฮิวต้องเขาจะมาเทรด เชื่อปะ แต่มาอะไรปะ ไล่สุดเลย คนเจ็บน่าจะทำอะไรสักอย่างอะ แค่นั้นไล่ไป แล้วให้เขาเจ็บไกลๆอะ น่ะก็แค่นั้นแหละ ผมบอกแล้วต้องทำอะไรสักอย่างนะคนหนึ่งอะ มันดูออกครับเกมอะ ชิวๆเห็นปะ อ่านเกมขาดลอย perk ซาดาโกะทำอะไรได้ครับลดเครื่องแรงร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ถ้าเครื่องเหลืองใช่ไหมแล้วเขาปั่น skill check โดนนะครับจะทำให้เป็นเหมือนเครื่องระเบิดนะครับเป็นการแจ้งจุด killer นะครับ นะบอกแล้ว เข้าไปเรื่อยเดี๋ยวก็มันต้องมีสักคนหนึ่งมาไม่ก็ปั่นไฟผมก็เลยแย่แย่แย่ แล้วมันก็ตามค่าจริงเลยตามที่อ่านเกมเป๊ะเลย ดึงนะครับ จะร้องก็เฝ้าก็ได้นะจ๊ะเฮียเหลือเครื่องเดียว ผมได้ยินเสียงร้องอะแต่หูฟังผมไม่รู้ว่าข้างไหน โอเค วิ่งจากตืดตืดตืดตรงนี้อ่ะ วิ่งทำไมให้เห็น มานี่มา เอาครับซาดาโกะนี่คือถ่วงเกมชั้นยอดครับ ไม้ไปเยอะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไว้บ้านเต่าไว้บ้านเต่าเราไม่พับ โอ้เขายังมีกล่องพยาบาลฮิวกันอีกโอ เอาดี ปั่นเครื่องไงก็ไม่เสร็จครับ ผมโซนเลยแค่ละ ปั่นยังไงก็ไม่เสร็จ ปั่นเสร็จผมก็โซนประตูง่ายแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดิ แต่ของเราไม่ปั่นครับ เห็นรอยเท้าวิ่ง ต้องรีบแขวนรีบจบๆไปครับ เพราะว่าผมถ้าผมเจอท่อผมก็แค่ยืนปากท่อแค่นั้นเอง เปมา ผมชิลแล้วไม้เยอะแค่ไหนยังไงเขาก็ปั่นไม่ได้ครับ สลับฟันปลา ไม้จะหมดแมปแล้วเหลือตรงไหนไหนไหนตรงเนี้ย โอ้ยฉีกว่ะ ตอนนี้ซาดาโกะโดน buff หรือโดน nerf ครับผมเรียกว่าสมดุลแล้วกัน มันเหมือนทั้ง buff ทั้ง nerf ให้ในตัวครับ มันแค่ nerf ตรงที่มันเป็นมะเร็งเกินเกินซีซั่นที่แล้วไงแต่มันก็เก่งอยู่นะ นะครับ เกมนี้แม่งตึงดีว่ะ เกมนี้มันสุดมันดีอะทุกคน ปล่อยจอยแล้วครับ โอ้ยมันเอาท่อเกิดบ้านใหญ่มา ใช่ไหมจะไม่ผิด ไม่ใช่หรอ จำผิดตี้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงท่อเลยวะ บ้านใหญ่หรือบ้านเต่าวะ บ้านเต่าอันนี้ก็ต้องไปแล้วดิ วิธีการเล่นเดเลทครับ มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะไม่ลงไม่ได้นะ เอ๊ะทำไมลงไม่ได้นะ เอ๊ะ อยากรู้เหรอ <laughs> อยากรู้เหรอ <laughs> เอ๊ะทำไมลงท่อไม่ได้นะ เอ๊ะลงไม่ได้นะ มันเป็นอะไรนะ เป็นอีหยังล่ะโซ แต่ฮะ จ่ายมา ไม่จ่ายก็ล้ม แกล้งไหม <laughs> ไม่ได้แกล้ง มันเป็นการที่ทำให้เห็นคนเว้ย <laughs> จะเหล่ใครก็ทำกัน <laughs> ถ้าคุณกระทืบท่ออย่างเงี้ย มันก็ไปประตู คุณก็ต้องโซนประตูอ่ะ คุณแค่รออยู่หน้าท่อ เขามา คุณปิดท่อ คุณตีจบ คุณเจอตัวด้วย ก็บวกสองไปเลยครับ โอ้บิดเบือนว่ะ เขินไปดิ <laughs> มันด่าเพื่อนใช่ไหม เขินไปดิ ไอ้เหี้ยว่าอะไรอยู่วะ เฮ้ยมันร้อนกันทุกคนดูดิ มันด่าผมหรือด่าใครวะ คนอะไรงงติดโชว์เย้ เฮ้ยดูดิ นัวเลย สุดโหดสุดโหด เปย์ไม้จนหมดอ่ะ ขอโทษ คนอื่นตัวเองอย่างโง่นี่เป็นไง เนี่ย <laughs> ดูดิแม่งอย่างเดือดอ่ะ มันเดือดกันมากอ่ะ